ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินนะครับเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับเนื้อที่ห้าไร่สองงานนะครับในราคาไร่ละ สามแสน บาทนะครับตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยครับว่าเอ่อเอกเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บครับหลบรถนิดนึงครับ อ่าลากลากครับ เมื่อวิวมันสวยครับท่านผู้ชมสวยจริงครับตรงนี้อยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับเราจะได้วิวมุมนี้ด้วยนะครับทั้งหมดเลยวิวตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ย สามร้อยหกสิบองศานะครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับ อ่า เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพมุมสูงกันสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินรอบๆนะครับแต่ยังไงท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับฝากไว้ช่องไว้ด้วยนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็นต่อศักดิ์นะครับต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับจะเดินได้แค่ไหนก็ว่ากันไปนะครับพูดถึงก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูง ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณข้างๆที่ดินนะครับอันนี้นะครับที่ดินของเราจะเป็นที่ดินที่ถูกไถเอาไว้นะครับ ตามโฉนดจริงๆแล้วนะครับที่ผืนนี้มีเนื้อที่อยู่ที่สี่สิบเอ็ดไร่นะครับ แต่เราตัดแบ่งขายนะครับตัดห้าไร่เนาะแปลงนี้นะครับห้าไร่อันนี้จะเป็นทางด้านซ้ายมือของที่ดินนะครับก็จะเป็นวิวเขาแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยนะครับสวยครับแล้วก็หน้าที่ดินของเราจะติดถนน ลาดยางเนาะพี่ลบถนนลาดยางนะครับ มาจากตัวตลาดเนี่ยแค่สามกิโลนะครับ อ่า พี่ลบครับที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศไหนครับ
ทิศตะวันออก
อ่าโอเคเนี่ยนะครับท่านผู้ชมด้านหน้าของท่านผู้ชมที่ติดถนนเนี่ยตรงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับก็จะเป็น เขานะครับตรงนี้มีเขาชื่ออะไรครับพี่ลบพอจะทราบไหมฮะ
อืม
นะ
ไม่ทราบเลยครับ
เอาไม่ทราบไม่ทราบได้ไงครับอันนี้ที่พี่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้ที่พี่เองครับ
อันนี้ที่ของพี่วันลบเลยนะครับตรงนี้กี่ไร่ครับพี่ลบ
ตรงนี้สี่สิบไร่ครับ
ตรงนี้สี่สิบไร่นะครับของพี่ลบนะครับอันนี้ก็ทำมันอยู่เนาะ
ครับ
เรื่องของน้ำประปาไฟฟ้ามีแล้วนะครับตรงนี้มีแล้วนะครับไม่ต้องห่วงอ่าถ้าวิวอันนี้มันบังนี่เราจัดการเลยนะครับตรงเนี้ย
มีแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ติ๊กจัดการให้
เดี๋ยวให้พี่ติ๊กจัดการให้นะครับท่านผู้ชมครับเริ่มของที่ของเราก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ริวยาวไปทางด้านหลังนะครับ อ่าอย่างที่บอกกับท่านผู้ชมไปนะครับว่า เราขายในเนื้อที่ประมาณห้าไร่สองงานนะครับแต่วัดเหลือเท่าไหร่ขายเท่านั้นนะครับในราคาไร่ละ สามแสน บาทนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับโอเคแต่ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าวิวนี่ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับที่แปลงนี้นะฮะเนี่ยครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลยนะครับเราถึงแล้วอันนี้บริเวณหน้าที่ดินนะครับแต่ถามว่าในความสวยของแปลงนี้ก็มีข้อเสียครับพี่ลบ
ครับ
คือ อาจจะต่ำกว่าถนน นะครับ
นิดหนึ่ง
นิดนึงนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเราได้เป็นลักษณะ พื้นที่ลาดนะ แต่การแก้ไขแบบนี้ผมเห็นผ่านมามีบ้านหนึ่งที่เขาปลูกตรงนู้นสวยมาก
ครับ
เขาก็ ปรับโดยการยกพื้นให้สูงขึ้นนะครับแต่เรื่องของวิวผมให้เกินให้ร้อยครับแปลงนี้นะฮะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดนะครับที่หาที่ดินสวยๆนะครับแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนหลังเกษียณนะพูดถึงนะครับ
ฮะ
เนี่ยครับพี่ลบตรงนี้มันจะต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับ
อะฮะ
ทางนี้มาจากทางซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะฮะ เนี่ยเสียงรถที่มานะครับเนี่ย เนี่ยครับ จากรถที่วิ่งมาทางด้านเนี่ยครับมาจากตัวตลาดแค่สามกิโลนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นี่เป็นตำบลบ้านไร่เลยเนาะ
ใช่ครับ
อำเภอบ้านไร่
ใช่ครับ
บ้านไร่แท้ๆเลย
บ้านไร่แท้ ๆ เลยครับ
อันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็แนวตามนี้เลยครับท่านผู้ชมหน้าที่ของเรานะครับก็ตั้งแต่แนวตรงนี้นะครับยาวไปเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ยาวประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ลบที่เราวัด
ร้อยหกสิบเมตร
ร้อยหกสิบเมตรนะครับแล้วก็ไปหยุดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ โอเค
ด้านซ้ายเป็นหมู่บ้าน
ด้านซ้ายเป็นหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านบ่อน้อย
เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านบ่อน้อยครับ
หมู่บ้านบ่อน้อยนะครับ
ประมาณห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงบอกว่าตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนเนาะ
ใช่
น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ห่างตัวตลาดไม่ไกลเนาะ
ครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยว
ไม่
ใกล้ ใกล้หมู่บ้าน
ใกล้เปี่ยวนะครับเฮ้ยอะไรนะ
ไม่เปลี่ยว
ไม่เปี่ยวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบริเวณกลางๆที่ละกันนะครับ เออท่านผู้ชมครับทางด้านขวามือของท่านผู้ชมที่เห็นเป็นแนวหญ้าอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าเลยเป็นร่องน้ำเนาะพี่ลบนะ
ครับ
นะครับเราทำร่องน้ำไว้มันเป็นร่องน้ำใช่ไหมพี่ลบตรงนี้ครับ
ใช่ ๆ
เป็นร่องน้ำแต่ไม่ใช่ลำธารไม่ใช่อะไรเนาะ
ครับ
นะเป็นลำแบบว่าเวลาที่ฝนตกก็คือจะไปตามแนวร่องนี้
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำน้ำหลากนะในที่ที่ดิน
ไม่ไม่อ่า ไม่มีครับ
นี่ครับจุดไฮไลท์มันอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ มองเป็นเขาแบบซ้อนซ้อนซ้อนกันไปเลยนะครับ สวยครับตรงนี้ ส่วนมุมตรงนี้นะครับเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะผมเจอหลายท่านแล้วครับพี่ลบว่าลูกค้าถามว่าเอ้ยแล้วไอ้นสสามกเนี่ยมันจะออกเป็นโฉนดได้ไหมนะครับตรงนี้ก็บอกเรียนถามเออเราต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่ามันออกได้เป็นบางพื้นที่นะครับแล้วก็ต้องรอเรื่องของการออกสำรวจ
ครับ
การออกโฉนดนะครับอ่า แต่ถามว่าซื้อนสสามกเนี่ยสบายใจได้ไหมสบายใจได้ นะครับ ไม่มีหรอกครับจะมายึดคงยึดคืนนะฮะ
มันไม่เหมือน สปก.
นะไม่เหมือนมันมันไม่ใช่ที่ดินสปกนะครับท่านผู้ชม นะฮะ สวยครับวิวนี่ผมให้เกินร้อยครับตรงเนี้ยสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับก็มาได้ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่เว้นวันหยุดราชการยิ่งวันหยุดราชการนี่ผมอยู่รอเลยนะฮะก็บางทีถ้าวันหยุดราชการนี่ผมก็จะพาลูกมาอยู่ที่บ้านไร่นะครับเพราะว่ามาอยู่บ้านพี่ติ๊กพี่ลบนี่แหละครับ นอกจากเรามารีวิวที่ดินแล้วก็เหมือนเราได้มาพักผ่อนมากกว่านะฮะตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ตั้งแต่ที่พูดไปนะครับพี่ลบเออเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าคือพร้อมแล้วเนาะพูดถึงนะครับ แล้วก็ไม่ไกลตัวตลาดเนาะแล้วก็
ถ้า ถ้าสนใจ เอ่อที่มันมากแปลงกว่านี้ฮะด้านด้านข้างก็สามสิบห้าไร่นะครับก็
วิวเดียวกันเลยนะครับ
วิวเดียวกันเลย
วิวเดียวกันเราเดินไปดูสักหน่อยไหมครับ
ฮะ
ไป เพราะตรงนี้มันก็ขอบเขตมันชัดเจนอยู่แล้วเนาะพูดถึงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปว่าเราขายในในราคาไร่ละสามแสนนะครับบอกขายไว้ห้าไร่เนาะตอนนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ ก็คือวัดรางวัดออกมาเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับที่บ้านไร่ฝนตกนะฮะวันนี้ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้หันไปหน้าไปทางทิศตะวัน
ออก
ทิศตะวันออกนะครับทางด้านหน้าที่ของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็น
ทางไปบ้านไร่
ทางไปบ้านไร่เนาะให้ดูไปแล้วนะครับตั้งแต่ เดี๋ยวไปให้ผู้ชมไปดูนะครับ
สำหรับคนที่ทุนหนาหน่อยมีเงิน
สำหรับท่านที่ทุนหนาแล้วอยากได้วิวนี่วิวร้อยตรงนี้นะครับ
ฮะ ใช่แล้วก็ ประมาณ
แต่ไม่รู้สิผมผมก็
สามสิบห้าไร่
ขายของแบบว่าใครที่แบบอยากใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยผมก็แนะนำเป็นพื้นที่เล็กๆมากกว่า
ครับ
นะครับ เพราะว่า ลบกับหญ้านะครับผมบอกเสมอครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นทิวเขา นะครับตลอดนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ
ทางเข้าตรงนี้
นี่นะครับให้ดูวิว
เข้าตรงนี้
วิวสวยมาก นะครับเป็นชั้นชั้นชั้นเลยนะครับตรงนี้เขาอะนะ มันซ้อนกันนะครับตรงเนี้ย แปลโอ้
เขาด้านสูงๆที่เห็นนะฮะ
ด่านเข้าสูงๆที่เห็นนั่นคืออะไรครับ
อ่าฮะ นั่นก็คือไอเป็นแนวป่าห้วยขาแข้งแหละ ครับ
จากตรงนี้มองเห็นป่าห้วยขาแข้งเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
นะครับ
ถ้าแปลงนี้สามสิบห้าไร่
แปลงตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือสามสิบห้าไร่นะครับเอกสารสิทธิ์ก็เดียวกันเนาะพูดถึงนสสามกแปลงเดียวกันเลยนะครับ
ครับแปลงเดียวกันเลย
เอาละ วันนี้คงเป็นคลิปสั้นๆเนาะ
ฮะ
พูดถึงนะครับให้ท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อนะครับจะได้ไว้ดูกันคลิปหน้านะฮะ โอเค สำหรับท่านที่นะครับ สนใจที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอบ้านไร่หรือว่าพื้นที่ต่างๆนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง แปด แปด ท่านผู้ชมครับเบอร์นี้ก็เป็นทั้ง เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับท่านผู้ชมกับต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับ อ่าเป็นทั้งช่องชื่อช่องของ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับก็เอาไว้ดูเอาไว้คุยล้อคุยเล่นกันเนาะ ที่ดินนะครับผมบอกเสมอครับท่านผู้ชมว่ามัน ราคามันสูงนะครับ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมมาดูด้วยตาก่อนนะฮะ ชอบหรือว่าสนใจยังไงก็ว่ากันไปเนาะแต่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับผมก็พาท่านผู้ชมเเดินดูบริเวณโดยรอบนะครับเนื้อที่เพราะว่าแปลงนี้มันเป็นลักษณะที่ดินมันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าที่ดินแปลงนี้คงขายวิวของเขานะครับแล้วก็ความที่ไม่ห่างจากตัวตลาดบ้านไร่มากนะครับแค่สามกิโลนะครับบอกขายไว้ในราคาไร่ละ สามแสนบาทนะครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับสองงานนะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง แปด แปด นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับช่อง ต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับผมก็ยังคงมีที่ดินนะครับอีกหลายแปลงนะครับที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมที่จะมารีวิวนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการไม่จำเป็นต้องพื้นที่เขาแล้วนะครับก็ในตัวตลาดอุทัยธานีหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับนครสวรรค์ชัยนาทนะครับตอนนี้ก็มีเข้ามาหลายแปลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ดินในราคาไร่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แปดหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน นะครับราคาอะไรประมาณนี้ไม่ราคาต่ำแสนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับก็คงจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่ อำเภอบ้านไร่นะครับเออไม่ใช่ดิต้องตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่นะครับเพราะเมื่อกี้ทั้งพี่ติ๊กแล้วก็ไอ้ก้อยนะครับมันบอกว่าผม เขียนจดหมายไม่เป็นนะครับก็เลยต้องไล่จากตำบลก่อนใช่ไหมนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้แล้วก็อีกหลายๆแปลงนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ ได้มาเจอกันเนาะผมก็ยินดีนะครับสำหรับผมเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นนายหน้าที่ยิงนะครับ ยิงในที่นี้หมายความว่าเเขาบอกต้องบอกว่าอะไรอะคือ เป็นกันเองนะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยพูดล้อพูดเล่นกันเนาะไม่ซื้อมาก็โทรมานะครับเผื่อผ่านบ้านผมก็แวะมากินข้าวกันได้นะครับก็ ไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กดติดตามไว้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมคงต้องไปก่อนแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วผมคงต้องกลับไปอุทัยนะครับอ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ